ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจงงนังงยนมองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า ังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกันเธอใส่ชุดเขารีบเดินมาเพราะกลัวไม่ทันและก็ไม่รู้ตอนไหนหรือเกิดขึ้นเมื่อไรรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รักทั้งหมดใจตัแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม่ได้ที่เจอที่จะสวยงาม ที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีขึ้นในที่ฉันจะแง้มองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันอยาขอบคุณเรื่องดีและลายที่ทำให้เราได้พบกันต่อจากนี้เพลงรัก ทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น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  ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันอยาขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกันต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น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 ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็อไม่มีดอกไม้ใดที่จะที่จะสวยงาม ที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอแต่แต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีค้นในที่ฉันจะเงียบมองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าแต่แต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ที่ได้พบเธอก็อไม่เคยมีคืนในที่ฉันแกะแงมมองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอน้ำสวยกว่ายัางจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน